ขอบคุณหลายๆครับผมที่แวะมาอุดหนุนครับผม ร้านชนะดาชาไตตรงขามอำเภอสตึกได้อพี่น้องเด้อนี่ครับตรงขามธกสอำเภอสตึกครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องแวะไปแวะมากับแวะ มาซิมมั้งครับผมหาถึกปากถึกใจครับผม ครับผมเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติพี่น้องครับผม ส่งนำเข้ามาครับผม ของดีนำเข้ามาจาก ต่างประเทศพี่น้องครับผมเฮ็ดให้พี่น้องกินแบบแซ่บๆราคาแบบบ้านๆพี่น้อง ลองซิมเบิ่งครับผมราคาถึกปากถึกใจครับผม ตรงขามธกสเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม ตรงขามธกสอำเภอสตึกนี่แหละพี่น้อง
เลยแม่เราก็ยืน
ติดสำเริงเฟอร์นิเจอร์นี่พี่น้องครับ นี่ครับขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อที่แวะมาอุดหนุนครับผมนี่
45เลย
แวะมาอุดหนุนครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้ก็ชาเขียวชานมพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อครับผมก็ทยอยมาเรื่อยๆครับผม ผู้ใดมันเขามันน้ำกันก็แวะมาซื้อครับผม แวะมาซื้อน้ำ กินครับผม เป็นกำลังใจแม่ค้าสุขุสุขคนนะครับเด้อเป็นกำลังใจครับผม ร้านชนะดาชาไตสตึกเป็นกำลังใจสุขุสุขคนครับผม